เฮ้ทุกคน เคยคิดไหมว่ายุโรปทุกประเทศคือพัฒนาแล้ว จบ ไม่มีอะไรให้ต้องสงสัย ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นแหละ แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ ลองคิดดูสิคำว่าพัฒนาแล้วนี่มันวัดจากอะไรกันแน่ แค่ GDP สูง เทคโนโลยีล้ำสมัย หรือสวัสดิการดี ถ้าใช่ก็อาจจะจริงที่หลายประเทศในยุโรปอยู่ในเกณฑ์นั้น แต่ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียด เราจะเห็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สังคม และแม้แต่โอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานในบางพื้นที่ของหลายประเทศเลยล่ะ ยกตัวอย่างเช่น จากรายงานของ Eurostat ในปี 2023 พบว่าอัตราความยากจน และความเสี่ยงทางสังคม ยังคงเป็นปัญหาสำคัญในบางภูมิภาคของยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้แต่ในประเทศที่ดูเหมือนจะเจริญแล้วอย่างฝรั่งเศส ก็ยังมีปัญหาเรื่องการว่างงาน และที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคง ที่สำคัญคือคำว่าพัฒนาแล้วมันไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือกระบวนการที่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ยุโรปเองก็กำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความขัดแย้งทางสังคม และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว ซึ่งทุกประเทศต้องปรับตัวและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยคิดว่ายุโรปพัฒนาแล้วแบบสมบูรณ์ไหม สรุปความจริงมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ